สูตรเคมีครับ ถ้าตายเป็นกระดาษมาเก็บไว้ไปชั่งกิโลขายครับ
ผมหลับพี่มันน่าเบื่อมากเลย
วันๆก็จดจดจดมันน่าเบื่อพี่เมื่อยก็เมื่อย
การเรียนเคมีมักจะทำให้นักเรียนรู้สึกว่ายาก น่าเบื่อ ไม่อยากเรียน ดังนั้นรายการครูพบกูรูสัปดาห์นี้ จึงขอนำเสนอสื่อการสอนที่จะช่วยให้นักเรียนมีความเข้าใจในบทเรียน และมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนเคมีมากยิ่งขึ้น
ตอนที่ผมเริ่มทำวิทยาศาสตร์สนุกเนี่ยมันเกิดมาจากกิจกรรมจรวดขวดน้ำนะครับหรือว่าจรวดขวดเพชรเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำกันสนุกสนานไปแล้วแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ย เราเพิ่งเริ่มทำกันเพิ่งเริ่มเล่นกันก็ยังไม่ค่อยมีเว็บไซต์ที่มีเนื้อหา ในลักษณะวิชาการในลักษณะแบบง่ายๆนะครับที่ให้เด็กเข้าใจ ตอนนั้นผมก็เริ่มทำการเล่นนะครับเราเริ่มได้เล่นก่อนพอเราเล่นเนี่ยเรามีประสบการณ์นะเราก็เขียนแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยจากกิจกรรมต่างๆที่เราทำเนี่ยแล้วก็เอามาสร้างตัววิทยาศาสตร์สนุกขึ้นมาเคมีของผมเนี่ยที่จริงแล้วมันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพบในชีวิตประจำวันนะครับ เราดื่มน้ำอัดลมนะครับน้ำอัดลมก็เป็นเคมีนะครับเราทำกับข้าวก็เป็นเคมีเราซักผ้าก็เป็นเคมีคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวข้องกับเคมีทั้งหมดเพียงแต่ว่า พอ เราพูดถึงสารเคมีขึ้นมาตัวหนึ่งนะอย่างเช่นโซเดียมคลอไรด์อย่างเงี้ยอันนี้อาจจะง่ายไปนิดนึงคือเด็กก็จะไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้ว <coughs> ไอ้เกลือแกงเนี่ยมันคือโซเดียมนะครับบวกกับคลอรีน วิธีที่ เราจะสามารถช่วยเด็กได้นะครับอันนี้คงจะต้องเริ่มจากสื่อก่อน นะครับถ้าเราทำให้มันเป็น3มิติคือให้มันเป็นของจริงขึ้นมาประกอบด้วยธาตุแต่ละธาตุมีตัวอย่างนะครับหรือมีรูปภาพหรือมีวิดีโอประกอบเข้าไปเนี่ยให้เด็กสามารถจับต้องได้แล้วเห็นจริงๆนะฮะไอ้ตัวนี้ก็จะเพิ่มระดับความเข้าใจนะครับ ขึ้นไปอีกนะครับทำให้การเรียนการสอนเนี่ยง่ายขึ้นครับ
ก็อยากจะได้พวกเทคนิคที่ใช้ในการสอนเพื่อดึงดูดความสนใจของนักเรียนนะคะ หรือไม่ก็ เทคนิคอะไรที่สามารถทำให้เขาสามารถสนใจวิชาเคมีได้ค่ะ เพราะว่าวิชาที่สอนวิชาเคมีนี้เป็นวิชาที่ค่อนข้างยากแล้วเด็กอาจจะรู้สึกเบื่อ
ก็เลยอยากที่จะให้มีสื่อนะคะสื่อบางอย่างที่ว่าให้เด็กเนี่ยได้ทำกิจกรรมเป็นกลุ่มนะคะ แล้วก็เด็กก็จะได้จำได้แม่นแล้วก็สนุกสนานไม่เบื่อหน่ายในการเรียนการสอน
เทคนิคที่ว่านักเรียนทำอย่างไรถึงจะมีความสุขในการเรียน นักเรียนทำยังไงถึงจะจดจำสิ่งเรื่องราวต่างๆที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะ
สิ่งที่อยากได้ก็คือทำไงเราถึงจะได้วิธีการสอนที่สนุกสนาน แล้วก็เร้าความสนใจเด็ก แล้วก็ทำให้เด็กที่เรียนศิลป์เนี่ยอยากเรียนวิทยาศาสตร์ให้มากขึ้น
กูรูได้แนะนำการทดลองที่น่าสนใจ เพื่อนำไปใช้ในการนำเข้าสู่บทเรียน และปรับทัศนคติของนักเรียนที่มีต่อการเรียนเคมี
การทดลองตัวนี้นะครับเราจะเอาสารเคมีนะครับที่เรา พบได้เป็นประจำนะครับในชีวิตประจำวันเอามาลองทดสอบดูเอามาลองทดลองกันดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อย่าง H2O2 นี่คืออะไรครับ
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดสุภาพสตรีก็จะใช้ในการเรื่องของการย้อมสีผม
ส่วนยีสต์ครับยีสต์ตัวนี้คุณครู
อันนี้ก็ใช้ในทำขนมปังนะคะทำให้เกิดก๊าซ
ตัวต่อไป H2O นี่อะไรนะครับ
น้ำค่ะ
น้ำเอาไว้ทำอะไรครับ
อันนี้น่าจะทราบเป็นอยู่แล้วทั้งอุปโภคและบริโภคค่ะ
ครับผมตัวสุดท้ายสารกักเก็บตัวออกซิเจน
ไม่ทราบนะคะแต่ที่วางอยู่นี่คือน้ำยาล้างจานค่ะ
ครับผม แสดงว่าเราจะต้อง มีการใช้ตัวนี้ในการกักออกซิเจนการทดลองนี้ต้องมีออกซิเจนเกิดขึ้นแน่นอนเราจะใส่ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับก็ใส่ลงไป100 cc โอเคครับอันนี้เราก็จะ ใส่ตัวสารกักเก็บตัวออกซิเจนนะครับคือ ตัวน้ำยาล้างจานใส่ลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็อันนี้เรื่องสีเดี๋ยวให้คุณครูเลือกสีเลยนะครับอันนี้เป็นสีผสมอาหารนะครับแดงเขย่าสักนิดนะฮะอันนี้อีกทางหนึ่งเราก็จะเตรียมใช้น้ำนะครับผสมกับยีสต์นะครับ ใช้น้ำ3ช้อนครับแล้วก็ยีสต์2ช้อนครับโอเคครับคราวนี้เราก็จะนะฮะเท ส่วนผสมตัวนี้นะครับระหว่าง ของน้ำกับยีสต์นะครับลงไปในไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก็จะเกิดนะฮะปฏิกิริยาขึ้นแล้วก็มี ตัวออกซิเจนที่อยู่ ในตัวไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ย ก็จะ ออกมานะครับแล้วก็ถูกกักเก็บด้วยตัวสบู่นะครับของสบู่อันนี้ตัวนี้ก็ เนื่องจากว่าเราใช้ตัวยีสต์เนี่ยนะครับ ในการทดลองเพราะฉะนั้นปริมาณออกซิเจนที่เกิดขึ้นเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะครับ
จากนั้นกูรูได้ลองเปลี่ยนสารเคมีจากยีสต์เป็นโพแทสเซียมไอโอไดด์โดยจะพบทั่วไปในตัวยาทิงเจอร์ไอโอดีนซึ่งเป็นสารเคมีที่ทำปฏิกิริยาคล้ายยีสต์แต่สามารถดึงตัวออกซิเจนขึ้นมากักเก็บได้มากกว่ายีสต์
แต่เดี๋ยวนะครับเราจะทำการทดลองตัวนี้นะฮะโดยใช้ ขวดบิ๊กบึ้มนะครับ เราก็จะใส่ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เข้าไป200 ซีซี ตัวน้ำยาล้างจานใส่ลงไปนิดนึง เอาสีอะไรดีครับ สีเขียวนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็พร้อมแล้ว แล้วเราก็จะเตรียม น้ำนะครับ100 ซีซีนะครับเราก็ใส่ โพแทสเซียมไอโอไดด์นะครับประมาณ6ช้อน แล้วก็คนให้ละลายนะครับตอนนี้ก็ทุกคนก็พร้อมแล้วนะครับก็ขอให้หยิบ นะครับบีเกอร์แล้วก็ขวดแก้วนะครับของตัวเองเดี๋ยวเราจะออกไปทำการทดลองนอกกันนะครับ เราจะเริ่มเทสารเคมีแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์ช่วยถอยไปนะครับ เมื่อสักครู่เราดูอันใหญ่ไปแล้วนะครับอันนี้เชิญอาจารย์ครับ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องปฏิกิริยาเคมีนะคะซึ่งเป็นบทที่2
คุณครูลลนานำกิจกรรมที่ได้จากการเวิร์กช็อปมาใช้นำเข้าสู่บทเรียนเรื่องปฏิกิริยาเคมีกับนักเรียนสายศิลป์เพื่อดึงดูดความสนใจให้นักเรียนสนุกกับการเรียนเคมีและคุณครูยังได้โยงให้นักเรียนเห็นว่าสารเคมีต่างๆที่นำมาใช้ในการทดลองนี้เป็นส่วนผสมของสิ่งของที่อยู่ในชีวิตประจำวันทั้งสิ้นจากนั้นคุณครูก็ได้สาธิตการทดลองให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างแล้วจึงให้นักเรียนลองออกมาทดลองด้วยตนเอง
นี่สิ่งที่ครูอยากจะฝากให้นักเรียนสังเกตคือทำไมเราถึงได้หาภาชนะมาเนี่ยแตกต่างกันนะคะจะเห็นว่า4อันนี้แตกต่างกันหมดตรงนี้แหละคือคำถามที่อยากให้นักเรียนฝึกคิดว่า เมื่อภาชนะแตกต่างกันมันจะมีอะไรแตกต่างกันไหมอย่างไรในการทดลองนะคะเชิญเลยค่ะนักเรียนลองเริ่มต้นจากสารตัวแรกก่อนนะคะใช้สัก15 ซีซี เอาเลยนะคะ ใส่เข้าไปตอนนี้กลุ่มนี้ชอบสีส้มเอาเลยค่ะสีส้ม เป็นสีผสมอาหารนะคะแต่งให้สวยงามเขย่านิดนึงให้สีเข้ากันต่อไปก็จะเป็นเรื่องของอะไรคะ สารเก็บกากใส่สักกี่หยดดี สัก5หยดดีไหมคะต่อไปก็เป็นตัวสุดท้ายซึ่งตัวนี้จะทำให้เกิดปฏิกิริยาคือโพแทสเซียมในน้ำเป็นรูปสารละลาย10ดีไหมคะ10 ซีซี ฉีดปื๊ดไปเลยนะคะ <laughs> เอาละนะตื่นเต้น <laughs> สีส้มสวยงามมาก อยากดูกลุ่มต่อไปบ้างดูฝีมือของกลุ่มต่อไปบ้างเชิญเลยค่ะ เมื่อเราทำการทดลองทั้งหมด 4 การทดลองเสร็จแล้วนะคะเราได้เปรียบเทียบเห็นสีสันแตกต่างกันอย่างสวยงามแล้วคำถามที่ได้ฝากไว้แต่ครั้งแรกบอกว่าภาชนะที่แตกต่างกันทั้ง4เนี้ยนำไปสู่ความแตกต่างเรื่องอะไรได้บ้าง รูปทรงนะคะแล้วก็ลักษณะฟองที่มันพ่นออกมาใช่ไหมคะเห็นว่าถ้วยกว้างนี่มันก็พ่นกระจายถ้าขวดปากแคบมากก็ออกเป็นเส้นความแตกต่างของ การที่ภาชนะเป็นตัวบังคับ อันนี้คือความแตกต่างที่เกิดจากภาชนะ และการเกิดปฏิกิริยาเคมีนี้ถามจริงๆว่ามันจะต้องมีสารใหม่เกิดขึ้นหรือเปล่าหรือไม่ต้องมี ต้องมีแล้วนักเรียนสังเกตได้อย่างไรว่ามีสารใหม่เกิดขึ้น นักเรียนได้กลิ่นไหมเวลามายืนทดลองตรงนี้ได้กลิ่นเห็นฟองไหมคะเห็นฟองนะเห็นปฏิกิริยาแตกต่างกันอย่างชัดเจนมันทำให้นักเรียนมีความรู้สึกอยากเรียนเรื่องปฏิกิริยาเคมีขึ้นบ้างไหมคะ อยากเรียนไหมคะ ค่ะแล้วคิดว่าปฏิกิริยาเคมีนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราไหม ครับ ลักษณะทั้งหมดนี้แหละค่ะคือเรื่องราวที่นักเรียนจะได้เรียนโดยตรงนะคะเป็นเรื่องปฏิกิริยาเคมีซึ่งเราจะเรียนต่อไปในคราวหน้าเลยค่ะ
ปกติคนทั่วไปจะไม่เห็นออกซิเจนใช่ไหมครับแต่ว่านี่ ทำให้เราสามารถเกิด เห็นออกซิเจนได้หลายรูปแบบครับ
วันนี้เรียนรู้เรื่องมากขึ้นครับเพราะว่าได้ทดลองมันจะ แบบทำให้เราสนใจขึ้นนะพี่
ถ้าเปรียบเทียบอย่างนั้นนะพี่มันก็เหมือนกับ วันจดงานกับอันนี้เหมือนกับได้เล่นตามสนามอะพี่สนุกดีไม่น่าเบื่อ
เอามาเป็นกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนรู้สึกว่าเด็กให้ความสนใจตื่นเต้นดีแล้วก็มันเข้ากับเนื้อเรื่องโดยตรงเลยค่ะก็บรรยากาศก็น่าสนใจเด็กที่ไม่ค่อยชอบทำการทดลองก็เสนอตัวมาช่วยทำการทดลองโดยที่ไม่ต้องเรียกเขาอยากทำ
เรื่องตารางธาตุเป็นเนื้อหาที่นักเรียนมักจะเบื่อไม่ชอบท่องจำกูรูจึงแนะนำสื่อการสอนที่จะช่วยให้คุณครูสามารถนำไปปรับใช้สอนให้นักเรียนเกิดความกระตือรือร้นในการเรียน
สำหรับในเวิร์กช็อปอันนี้นะครับเราจะมาเล่นเรื่องตารางธาตุกันดูนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ทำตารางธาตุนี้เราทำขึ้นมาไม่ได้รูปร่างเหมือนตารางธาตุทั่วไปนะครับอันนี้เพื่อความเหมาะสมของเกมนั่นเองเรื่องของเรื่องเนี่ยเราจะพยายามโยงนะครับสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆนะอย่างที่มีบนโต๊ะนี่ของพวกนี้อยากจะรู้ว่ามีส่วนประกอบด้วยธาตุอะไรบ้างนะครับแล้วเอามาโยงกับตัวนี้คราวนี้ตัวนี้เนี่ยเวลาเราเอาไปใช้ในการเรียนการสอนเนี่ยก็ถ้าเด็กเนี่ยสามารถใช้ความคิดนะครับแล้วแปลออกมาได้เชื่อมโยงได้เนี่ยเขาก็จะจดจำได้นั่นเองนะฮะคราวนี้เราจะมาลองดูนะครับเชิญคุณครูท่านแรกครับจะเลือกอะไรดีครับ
อันนี้น่าจะง่ายที่สุดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์นะคะ หาซื้อได้ง่ายตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็ใช้ในชีวิตประจำวันเวลาที่เราเผาปลานะคะก็จะห่อด้วยอลูมิเนียมฟอยล์ ก็สัญลักษณ์อลูมิเนียม Al นะคะ
ครับเชิญเลยครับโอเคครับคุณครูท่านต่อไปครับ
นี่เจออยู่ในชีวิตประจำวันนะคะใช้นักเรียนก็ใช้ครูก็ใช้นะคะอันนี้ก็ คาร์บอนนะคะสัญลักษณ์ธาตุก็ C นอกจากนี้ก็จะเรียกอีกอย่างก็พวกแกรไฟต์กับเพชรก็จัดเป็นคาร์บอนเหมือนกัน
โอเคครับ
สำหรับอันนี้ก็เป็นกำไลนะคะเป็นกำไลเงินก็เป็นโลหะชนิดหนึ่งที่ มีคุณสมบัติสวยงามนะคะเอามาทำเป็นเครื่องประดับ อันนี้ก็สัญลักษณ์ก็คือ Ag ค่ะ
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเกลือนะคะก็เป็นส่วนประกอบของโซเดียมคลอไรด์
ครับ
นะคะมันจะมีธาตุอยู่2ตัวก็คือโซเดียมกับคลอรีนดังนั้นโดยปกติแล้วถ้าเกิดเราพูดถึงเกลือเราจะนึกถึงตัวโซเดียมก่อนนะคะก็จะขอนไว้ในกลุ่มของธาตุโซเดียมนะคะ
ครับผม ครับคือตัว
Na ค่ะ
Na ครับ
Na ตัวนี้นะคะโอเคค่ะ
สำหรับธาตุบางอย่างนะครับที่ไม่สามารถเอามาเล่นได้นะครับอย่างเช่นพวก ยูเรเนียมอะไรเงี้ยนะครับ ทางคุณครูก็สามารถทำเป็นภาพเอามาใช้ในการเล่นเกมได้นะครับวิธีเล่นนะครับก็สามารถเล่นได้ทั้งสองแบบนะครับคืออาจจะให้เด็กเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยหยิบของขึ้นมานะครับแล้วก็ไปใส่กล่องนะครับแล้วคุณครูค่อยหยิบออกมาถามนะครับบอกว่านักเรียนคนไหนเป็นคนหยิบใส่ทำไมถึงหยิบใส่แล้วก็ให้นักเรียนอธิบาย
คุณครูรัชธรได้ประยุกต์เอาตารางธาตุมาสอนให้นักเรียนเห็นว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเรานั้นล้วนเกี่ยวข้องกับเคมี โดยให้นักเรียนทบทวนความรู้เรื่องตารางธาตุก่อนที่จะให้นักเรียนแบ่งเป็น2กลุ่มเพื่อแข่งขันกันต่อไป
เดี๋ยวกติกาการละเล่นนะคะก็คือจะแจกโพสต์อิทกลุ่มละ1สีนะคะแล้วเราก็จะมีโปสเตอร์ก็คือรูปนี้ให้แต่ละกลุ่มไปเขียนว่าธาตุแต่ละธาตุที่ใช้ในการประกอบหรือสร้างวัสดุเหล่านี้ขึ้นมามีธาตุอะไรบ้างนะคะช่วยกันคิดนะคะคิดให้ได้มากที่สุดห้ามมั่วนะคะลูก
มันด้วยเหมือนกันอ่ะเนี่ยสองนี้คล้ายๆกันอ่ะ
ไม่เป็นทิน
ไม่ใช่หรอ มันเป็นขวดแก้วอันเนี้ย เหล็กเหมือนกันเหมือนกัน
มันต้องมีไอโอดีน คิดได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวให้ตัวแทนกลุ่มเช็คคะแนนกลุ่มที่1สีเขียวกลุ่มใครเอ่ยยกมือสี สีเขียวกลุ่มที่1ปุ๊บกลุ่มที่2เป็นสีส้มนะคะทีนี้เรามาดู ธาตุตัวแรกรูปแรกรูปอะไรใครจำได้มั่ง ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดกลุ่มแรกตอบ เหล็กกลุ่มที่2ตอบเหล็ก Fe ถูกต้องได้คนละ1คะแนนถามนิดนึงทำไมถึงคิดว่าเป็นเหล็ก อ๋อมันเป็นฟุตเหล็กเลยกลายเป็นเหล็กแล้วถ้าอย่างอื่นมีอีกไหมอลูมิเนียมใช่มีธาตุอลูมิเนียมอีกแล้วทำไมไม่เขียนล่ะลูก <laughs> นะคะเขียนคิดได้แค่หนึ่งอย่างก็เอาไปอย่างละ1คะแนนลงคะแนนไปต่อไปรูปที่2กลุ่มที่1เขาจะมีออกซิเจนมีซิลิคอน มีสังกะสีมีไฮโดรเจนมีคาร์บอนกลุ่มที่1ถามคาร์บอนมาจากไหนลูก คาร์บอนมาจากกรดคาร์บอนิกกรดคาร์บอนิกก็คือ H2CO3 นะคะดังนั้นมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบโอเคถูกต้องมีไฮโดรเจนไหมมีถูกต้อง มีออกซิเจนไหมมีถูกต้อง3คะแนนแล้วนะ ต่อไปเหลืออีก2ตัว Si ก็คืออะไร ซิลิคอนกับ Zn ก็คือ ซิงค์สังกะสีมันอยู่ส่วนไหน กระป๋องกับแก้วกระป๋องทำจากสังกะสีจะขึ้นสนิมไหมเนี่ยเจอกรด <laughs> นะคะ สังกะสี ให้ก็คือบริเวณตรงฝาเปิดให้ รวมคะแนนรวมคะแนนรวมคะแนนดังนั้นผลออกมาแล้วนะคะกลุ่มที่1ได้กี่คะแนน52คะแนน กลุ่มที่2 46คะแนนไม่เป็นไรลูกอันนี้นะคะเราก็จะได้รู้แล้วว่าในตารางธาตุต่างๆที่นักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบมาเราสามารถที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ผลที่เกิดขึ้นจากการที่นักเรียนทำกิจกรรมเนี่ยนะคะ โดยภาพรวมแล้วนักเรียนมีความสุขในการเรียนนักเรียนสามารถจำธาตุได้หลายธาตุนะคะสิ่งที่นักเรียนจำได้เข้าใจเอาไปใช้ประโยชน์ได้อะไรบ้างนะคะดังนั้นนักเรียนก็จะเริ่มมองออกว่าธาตุนี้มีอะไรเป็นองค์ประกอบค่อยๆมองจากส่วนใหญ่ไปหาส่วนย่อย
มันเหมือนว่าเราเข้าใจในสิ่งที่ว่าธาตุนี้ต้องจำยังไงมากขึ้นเหมือนมีหลักการจำมากขึ้นนะครับ
วันนี้ก็ทำให้เราได้รู้มากขึ้นค่ะว่าสิ่งของรอบตัวเราก็ล้วนแต่มีธาตุเป็นส่วนประกอบ ก็ทำให้เรียนแล้วรู้สึกไม่ง่วง แล้วก็เป็นวิชาที่ดูไม่น่าเบื่อขึ้น
คุณครูชนทิชาได้ประยุกต์เอาสื่อตารางธาตุมาใช้ในการทบทวนความรู้เรื่องสัญลักษณ์และตำแหน่งของธาตุที่จำเป็นเพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนบทต่อไป
เดี๋ยวครูจะเรียกนะทีละกลุ่มนะให้มาวางสัญลักษณ์ธาตุนะบนตารางธาตุอันนี้ พอกลุ่มหนึ่งนะมาวางเสร็จแล้วก็จะให้เพื่อนในห้องลองพิจารณาซิว่าทำถูกไหมวางถูกตำแหน่งหรือเปล่า เดี๋ยวตัวแทนกลุ่มนะออกมารับกระดาษคำถามกลุ่มละ1ใบ
สแกนเดียม ไทเทเนียม วานาเนียม โครเมียม แมงกานีส
Rn อะไรอะ เรดอนหมู่ 8A
ไม่ไอออนผิด ไอออนผิดไอออนผิด
คาร์บอน 4A
เลี้ยว 4A เขียนไป
คาร์บอน 4A
ครูเรียกกลุ่มหนึ่งก่อน กลุ่มหนึ่งออกมาตัวแทน2คน อันนี้ก็เป็นผลงานของกลุ่มที่1นะออกมาวางเรียบร้อยแล้วทีนี้กลุ่มที่1ลองบอกครูได้ไหมว่าที่นักเรียนเอามาวางเนี่ยอยู่หมู่อะไรกลุ่มหนึ่งลองตอบครูซิ F นี่ ฟลูออรีนอยู่หมู่ 7A KR คริปตอนอยู่ 8A AL อยู่ 3A Fe ไอออน 8 อะไร 8B นะ RB หมู่ 1A CS ซีเซียม 1A SR สตรอนเทียมหมู่ 2A เพื่อนๆกลุ่มอื่นนะคิดว่ากลุ่มหนึ่งนี่ทำได้ถูกต้องทุกชิ้นไหม ถูกต้องนะ ถูกต้องเดี๋ยวครูจะเอาออกนะแล้วครูก็จะเรียกกลุ่มต่อไปนะ B โบรอนหมู่ 3A CR โครเมียมอยู่หมู่ แต่ลงเมื่อกี้แต่ละกลุ่มก็ทำกันครบแล้วนะนักเรียนสามารถที่จะบอกตำแหน่งของธาตุนะในตารางธาตุได้นะ
ที่วันนี้ครูเอาตารางมาให้เล่นก็ทำให้ผมจำได้ว่า ตารางตัวย่อตารางธาตุตัวนี้ จุดตัวนี้อยู่ตรงไหนครับว่าทำให้จำง่ายขึ้นครับ
แล้วก็วันนี้จะมีกิจกรรมเพิ่มขึ้นในการมีนักเรียนมีส่วนร่วมในการสอนของอาจารย์มากขึ้น
เด็กจะได้มีการ มันจะคุ้นชินกับการทำมากกว่าครับดีกว่าที่จะมานั่งจดในห้องเรียนครับ
การเรียนการสอนในวันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเด็กจะค่อนข้างชอบเพราะว่าเด็กได้ใช้กระบวนการกลุ่มได้ปรึกษากันภายในกลุ่มนะคะอยากจะรู้ว่าธาตุนี้มันชื่ออะไรอะไรเงี้ย
ตอนนี้เราจะมาเวิร์กช็อปที่3นะครับคือเล่นบิงโกนะฮะเดี๋ยวผมจะแจกนะฮะเป็นตารางบิงโกเปล่าๆนะครับเกมบิงโกตัวนี้ก็คือเป็นการจะฝึกการคิดเรื่องธาตุต่างๆนะครับอันนี้ก่อนอื่นเราจะต้องเตรียมตารางบิงโกก่อนนะครับให้ คุณครูแต่ละท่านนะครับเขียนธาตุเลือกเอาเองเลยให้เขียนลงไปในนี้จะซ้ำก็ได้หรือไม่ซ้ำก็ได้แต่ถ้าซ้ำห้ามซ้ำเกิน2ข้อแม้ที่2ก็คือห้ามติดกันไม่ใช่เขียน H กับ H ติดกันอย่างนี้ไม่เอานะฮะต้องแยกกันนิดหนึ่งนะครับลองเลยครับ ก็คุณครูทุกคนเขียน นะครับตารางบิงโกเสร็จแล้วนะครับจากนี้ไปนะครับผม จะจับฉลากขึ้นมานะครับอยู่ในนี้กลุ่มของแคลเซียม นะฮะมีสารประกอบอะไรบ้างนะครับ
แคลเซียมคาร์บอเนต
โอเคแคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมคาร์บอเนตมีตัวอะไรบ้างครับ
CaCO3
CaCO3 เพราะฉะนั้นก็กา Ca ได้1ตัว C ได้1ตัวแล้วก็ O อีก2ตัวครับในกลุ่มแคลเซียมนี่ ยังมี สารประกอบตัวอื่นอีกไหมครับนอกจาก CaCO3
แคลเซียมออกไซด์ค่ะ
แคลเซียมออกไซด์โอเคสูตรทางเคมีว่าอะไรครับ
CaO ค่ะ
CaO สงสัยจะไม่ได้แล้วเพราะว่า Ca ก็ใช้ไปแล้วนะครับมีใครมี Ca ตัวที่2ไหมครับ ถ้ามีการนะฮะถ้าไม่มีก็ใช้ไม่ได้ส่วน O นี่ใช้ไปแล้ว2ตัว สุดท้ายครับ
แคลเซียมไฮดรอกไซด์
แคลเซียมไฮดรอกไซด์สูตรเคมีว่า
CaOH ทั้งหมดให้2
นะครับ Ca ใช้ไปแล้ว2ทีก็ใช้ไม่ได้นะครับ O ใช้ไปแล้ว มี H นะครับตัวไฮโดรเจนกาได้2ครั้งนะครับตัว H ไฮโดรเจนกาได้2ครั้งมีใครบิงโกไหมครับถ้าบิงโกต้องตะโกนดังๆนะครับถ้าตะโกนบิงโกอย่างนี้ไม่ได้นะฮะเราจะ ไม่ให้โอเคนะครับกลุ่มแคลเซียมเราไม่เล่นแล้วล่ะนะฮะ กลุ่มต่อไป นะครับ
กูรูได้นำคุณครูเล่นบิงโกในหมวดอื่นๆจนได้ผู้ชนะของเกม
NAF
บิงโกค่ะ
โอเคครับผมก็คือบิงโกเนี่ยเป็นเกมที่ สามารถเล่นน้อยคนก็ได้มากคนก็ได้ไอ้ตัวสลากเนี่ย คุณครูสามารถคิดได้เองถ้าคิดว่าอยากวันนี้อยากจะเล่นเรื่องแก๊สนะครับก็เน้นฉลากไปทางด้านแก๊สเพราะฉะนั้น format หรือว่ารูปแบบของบิงโกเนี่ยเป็นเพียงแค่กรอบเท่านั้นเองเพื่อดึงให้เด็กเข้ามาเล่นนะครับส่วนไอ้ตัวความรู้จริงๆเนี่ยแล้วแต่คุณครูจะพิจารณาใส่เข้าไป
ก่อนที่เราจะเรียนในเรื่องสารละลายเดี๋ยวครูจะขอทบทวนความรู้เดิมเกี่ยวกับเรื่องสารละลายกันก่อนเดี๋ยวครูจะให้เนี่ยที่นั่งเป็นกลุ่มนะคะเล่นเกมบิงโกนะบิงโกวันนี้ชื่อว่าอะไรอ่านซิชื่อว่า บิงโก solution ทำไมครูใช้ชื่อว่าบิงโก solution ถูกต้องเก่งมากเพราะว่า solution แปลว่าสารละลายซึ่งวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องสารละลาย ต่อไปเดี๋ยวขอตัวแทนหนึ่งคนค่ะออกมาจับฉลาก แค่คนเดียวค่ะได้สารละลายที่นักเรียนรู้จักนะคะ
เมื่อได้หัวข้อของเกมบิงโกแล้วคุณครูจินดารัตน์ก็ได้อธิบายกติกาการเล่นเกมคือกลุ่มไหนมีแถวบิงโกมากที่สุดจะชนะและได้ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเติมสัญลักษณ์ธาตุลงไปในตารางพร้อมทั้งออกไปเขียนสารละลายที่ตัวเองรู้จักหน้าห้อง
แต่ละกลุ่มเขียนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาตรวจดูกันนะคะว่า สารประกอบที่เขียนนี้ตรงกับในตารางบิงโกของแต่ละกลุ่มหรือไม่คราวนี้ตัวแรกเป็นไงคะ อันที่ 1 โซเดียมคลอไรด์ ตัวแรกคือ Na กลุ่มไหนมี Na กาลงไปเลยค่ะ Cl ค่ะ Cl อันที่2นะคะกรดแอซิติกใช่ไหมคะ C C มีกี่ตัว 2 ตัว ถ้าใครมี C 2 ตัวกาลงไปเลย C คราวนี้ H ไฮโดรเจน H ไฮโดรเจน ถ้าใครมี 2 กาลงไปเลยนะคะ เพราะว่าในนี้มีทั้งหมด 4 ตัวใช่ไหมคะ ออกซิเจน เท่าไหร่คะ 2 ตัว ใครมีซ้ำ2กาได้เลย ตอนนี้มีกลุ่มไหนบิงโกหรือยัง ยังนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะคะ ที่แมกนีเซียมมีไหม Mg แมกนีเซียม คราวนี้แต่ละกลุ่มช่วยกันเช็คนะคะว่าของเรามีแถวบิงโกกี่แถวกลุ่มไหนไม่บิงโกเลยยกมือ เยี่ยมมาก กลุ่มไหนบิงโก1แถว แถวเดียวแถวเดียวมีไหม2กลุ่มนะคะบิงโก2แถว มี2กลุ่มบิงโก3แถว มากกว่า3แถวมีไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่บิงโกมากที่สุด เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ชนะ นะคะ จะนำเกมบิงโกมาใช้ในขั้นนำเพื่อจะนำเข้าสู่บทเรียน เพื่อดึงดูดความสนใจหรือว่ากระตุ้นความสนใจของนักเรียนนะคะ พอใช้เกมปุ๊บเด็กก็จะเริ่มสนใจอย่างบางคนเดินมาจากวิชาเมื่อกี้อาจจะเหนื่อยอาจจะเพลียพอมาปุ๊บเจอเกมรู้สึกแบบ alert นะคะตื่นตัวรู้สึกอยากจะเรียน แล้วก็สามารถดึงสมาธิเขาในเรื่องเข้ามาในเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ
โอ้เอาตรงๆเลยพี่ความจริงอ่ะปกตินะเวลาเรียนปกติอ่ะผมหลับพี่มันน่าเบื่อมากเลยแต่ว่าพออย่างเงี้ยมันเอามาเป็นเกมบิงโกนะเอ้ยผมไม่หลับผมสนุกผมก็ตั้งใจเรียนขึ้นผมก็เข้าใจ
มันทำให้รู้สึกเหมือนน่าค้นหาอะค่ะแบบมันเป็นเกมใช่ไหมคะแล้วแบบทำให้เราแบบอยากรู้มันแบบไม่น่าเบื่อค่ะแล้วมันทำให้เราสนุกไปในตัวด้วยค่ะรู้สึกแบบจำได้ง่ายขึ้น
เราสามารถได้รู้ว่าวิชาที่มันยากๆอย่างเงี้ยค่ะ สามารถนำมาอยู่ในเกมที่แบบบิงโกที่เราเล่นธรรมดาได้ แล้วก็สนุกด้วยค่ะ
ก็ทั้ง3เวิร์กช็อปนี้นะครับจริงๆแล้ววัตถุประสงค์มันก็เพื่อสร้างความตื่นเต้นนะครับแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยสนใจบอกเอ๊ะเคมีเนี่ยมันเป็นเรื่องสนุกก็มีนะในขณะเดียวกันแล้วก็แฝงความรู้นะครับก็เป็นหน้าที่ของคุณครูทุกท่านนะครับที่จะพิจารณานำไอ้ตัวเครื่องมือเนี่ยเอาไปปรับใช้นะครับ